สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้าน channel เนาะ วันนี้ก็จะไปตลาดเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงโลตัสบางกะปิแล้วเนาะ วันนี้ซื้อของเยอะอีกแล้วฮะต้องเอารถเข็นมา นี่นะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปตลาดกันดีกว่าเนาะไปกันครับ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็กลับมาถึงรถเลยเนาะ ไปตลาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปกลับไปที่ร้านเราดีกว่าเพื่อน ครับเพื่อนๆแล้วผมก็เดินทางมากลับมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเราแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดร้านไปล้างหม้อน้ำซุปก่อนนะเพื่อนๆเนาะเพื่อที่จะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวขายกัน ไปกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำซุปเราก็ปรุงเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำซุปเดือดนะเพื่อนๆเนาะหน้าตาจะออกมาอย่างสวยเลย ได้กลิ่นหอมของน้ำซุปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เดือดนะครับเดือดแล้ว ทุกอย่างทำเสร็จหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือรอเปิดหน้าร้านอย่างเดียว ผักบุ้งถั่วงอกเตรียมมาหมดแล้วนะครับ น้ำซุปเราก็เดือดแล้ว ข้าวก็หุงสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สีสันน่าอร่อยมาก ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายที่ตลาด ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะถ้าสะดวกในการถ่ายเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ไปซื้อของที่ตลาดเนาะวัน ตลาดก็ยังไม่เข้าที่เพื่อนๆอะไรก็ยังแบบว่ายังขาดๆเขินๆอยู่เนาะ ก็ได้ของมา ครบมั่งไม่ครบมั่ง ก็เอาเป็นว่า วันนี้ก็ ขอให้ขายดิบขายดีนะเพื่อนๆเนาะ เมื่อคืนก็ถือว่ายอดขายก็โอเคนะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆคนไหน ถ้าอยากชมบรรยากาศในการ ลูกค้าดูลูกค้าเข้าร้านแล้วก็ในการทำก๋วยเตี๋ยว หรือ บรรยากาศแบบตอนกลางคืนอากาศเย็นๆเนาะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปติดตามในช่อง เกาเหลาใส่เส้น channel ได้นะครับเพื่อนๆมันเป็นช่อง สีของเนาะ เป็นคนถ่ายเองแหละแล้วก็ ช่องของผมถ่ายจะ ไปเดินไปซื้อของ แล้วก็มาทำน้ำซุปน้องเพื่อนเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่พูดเยอะละ ขอขอบคุณเพื่อนที่เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์กับคลิปของผมนะครับกับช่อง โยพันล้าน channel นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ